สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่คำนางสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ คิ้วนะคะ คิ้วพังนะคะ พี่คำนางนี่นะคะ คิ้วพังมาสองปีแล้วนะคะเอามาดูสภาพคิ้วพี่คำนางนะคะ ดำเป็นปิงซ้ายเห็นไหมคะขวาเห็นไหมคะ ก็ล้างครั้งแรกได้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ด้วยน้ำยา เอ็น เค Super Clean แปดแปดแปด วันนี้เหมือนอะไรคะ
เหมือน
มันตายแล้วเกิดใหม่พี่คำนางบอก
เหมือนมา เกิดใหม่
ฟังให้ดีแก้คิ้วคิดเยอะๆ
คิดเยอะๆค่ะ
ถูกเกินไปก็อย่าเพิ่งไปคิดให้มันดูดูดีๆ ว่าเขาใช้น้ำยาอะไรศึกษาด้วยนะคะแล้วใครเป็นคนทำเพราะบางคนคิดแก้คิ้วพังง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ใกล้บ้านถูกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
การแก้คิ้วยากกว่าการสักคิ้วสิบเท่าบอกไว้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะอบรมซื้อน้ำยานะคะ จะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ หรืออยากใช้บริการที่โรงเรียนเราอุดรธานี แล้วก็กรุงเทพมหานครทักเข้ามาได้นะคะ วันนี้อาจารย์ต้องขอบคุณพี่กำนางมากๆนะคะ อุตส่าห์มาไลฟ์สดให้ ถ้าสนใจทักอีไลน์ inbox เข้ามาได้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ